ตอนนี้ก็กำลังเดินไปสัมภาษณ์งานนะครับ เพราะว่าทางที่มาสกูตเตอร์มันไปไม่ได้แล้ว ทางไปทำงานของเรา บ้าไปแล้ว ขอให้ที่อื่นเรียกเถอะ ไกลเกิน สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วกับ วันนี้เป็น James and James แล้วกัน เบสทำงานอยู่ เจมอู้นะครับ ก็มาสัมภาษณ์งาน Interviewing ที่ Botanical Garden Hobart Tasmania เนาะ เดินทางจากบ้านตัวเองมาก็เกือบชั่วโมง ขี่สกูตเตอร์มาได้ครึ่งทางละ ไม่มีทางไปต่อเว้ย เป็น เป็นทางลูกรังอ่ะ ทางเดินเข้าสวนอ่ะ โลนึงก็จอดสกูตเตอร์เอาไว้เนาะ เดี๋ยวขากลับไปขี่กลับ แล้วก็เดินมาเนี่ย อืม คือ คือที่นี่ Botanical Garden เนาะ มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะขนาดใหญ่อ่ะ เหมือนสวนลุมบ้านเรามั้ง เออ แล้วก็จะไม่ได้มีเก็บค่าเข้าหรอก แต่ว่าให้บริจาคหรือ โดเนท ได้นะครับ แล้วก็ในสวนนี้ก็จะมีพวกร้านอาหาร ร้านกาแฟเนาะ เราก็เนี่ยมีรถพาทัวร์ด้วยเห็นไหม เราก็สมัครงานเป็นบาริสต้าในสวนแห่งนี้นะครับผม ก็วันนี้มา interviewing ตอนแรกนึกว่าเจ้าของจะเป็นแบบว่า Aussie อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเปิดร้านอาหารข้างในไม่นะจ๊ะ น่าจะเอเชีย น่าจะ น่าจะจีนหรือว่าอะไรเทือกๆนี้แหละ อืม ก็ยังไม่รู้ผล เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะต้องให้มาลองงานอีกที อืม แต่เราเนี่ยก็คิดว่าจะเอาไหม เพราะว่า <laughs> เดินทางโหดอยู่นะ เออ แต่ว่าถ้าถ้าแต่ถามเขาแล้วว่าเขาจะให้ชั่วโมง ให้ชั่วโมงในการทำงานเราเยอะไหม เขาก็อาจจะขั้นต่ำยี่สิบชั่วโมงต่ออาทิตย์ เออ ถ้าคนเยอะก็ตีขึ้น แต่อย่างว่านะครับ ก็ช่วงนี้มันกำลังจะเข้าหน้าหนาวของแทสเมเนีย แล้วก็พวกนักท่องเที่ยวก็จะลดน้อยลงไปตามสภาพอากาศเนาะ อืม ก็ถามว่าหางานที่นี่ยากไหม จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายเนาะ เออ อย่างตอนนี้ใบตองทำงานแล้วนะครับ เบสทำงานแล้ว ก็ทำงานร้านสปาเหมือนเดิม ซึ่งเห็นไหม มันง่ายตรงที่มันเรามีประสบการณ์จากเมลเบิร์นมา แล้วก็มีร้านที่เขาต้องการคน มันก็จะได้ทำงานเลยอ่ะ เออ มี skill อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างของเราก็เป็นตำแหน่งบาริสต้าก็เป็นตำแหน่งที่มีความต้องการสูงนะ แต่ว่ายังหางานไม่ค่อยได้นึกออกไหม แต่แต่อาจจะเพราะว่ามันอาทิตย์แรกด้วยแหละ เราก็ยื่นคือเหมือนวิธีการของเราอ่ะ เราก็ปริ้นเรซูเม่เนาะ แล้วก็ดูว่าร้านไหนมันเปิด เราก็เอาเรซูเม่ไปยื่นไปฝากไปพูดคุยกับเขาแต่งตัวไอ้ชุดเนี้ยใส่มาสามวันแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าเข้าต้องเข้าไปคุยกับนายจ้างเจ้าของร้านคาเฟ่แล้วก็ต้องแต่งตัวดีนิดนึงอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวถ้าเขารับแล้วก็ <laughs> ค่อยเผยธาตุแท้ <laughs> ไม่หรอกก็มันก็ต้องแต่งแบบนี้แหละ โทนดำๆทั้งตัว เออ นี่ แค่แบบว่าไม่มีไม่มีเสื้อนอก เออ แต่ว่าจากประสบการณ์นะ ถ้าถ้าถามเรานะ เอ่อ อย่างเมลเบิร์นเนี้ย การส่งเมลไป การติดต่อผ่านพวก Jora Local Seek จะได้รับการติดต่อกลับมาสูงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นที่เนี่ย ที่นี่จะค่อนข้าง low tech กว่าครับ อืม มีร้านหนึ่งที่เราคือส่งเมลไปนะ ไม่ได้ส่งเรซูเม่นะ ส่งเมลไปแล้วก็ส่งรูป latte art ที่เราทำที่ร้านที่เมลเบิร์นอะแนบไปให้เขา เป็นแบบ คือพยายามจะทำหงส์แต่ว่ามันก็เหมือนนกหัวขวานนึกออกปะเออก็ส่งไปไม่สนใจส่งไป เออ แล้วเขาก็ไม่ติดต่อกลับมา แต่ทีเนี้ยเราเลยปริ้นเรซูเม่แล้วไปยื่นหน้าร้านอีกที เขาก็แบบ อ้าว you James นี่ <laughs> จำฉันจำนกหัวขวานของเธอได้ เออ ก็ตลกดี ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันคิดยังไงกับนกหัวขวานเราเหมือนกัน ถ้ามันโอเคก็อาจจะให้เราทำงานเนาะ เออ ก็เลยกลายเป็นว่าทริปนี้มาแอบเที่ยวด้วยเลย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเบสหาว่าไม่ทำงานก็มาถ่าย ถ่ายคลิปละกันลง YouTube เนาะ เออ ก็นั่นแหละ เออ คิดว่าเรื่องหางานเนี่ย อืม ถ้าเอางี้ดีกว่า มันแยกเป็นสองประเภท ถ้าเป็นเชนโรงแรมใหญ่ๆ หรือว่าแบบมีมาในเครือนู้นเครือนี้แล้วมาเปิดสาขาที่โฮบาร์ตเนี่ย การสมัครผ่านเว็บไซต์เขาเป็น เป็นหนทางที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเป็นร้าน local เป็นร้านเหมือนเปิดของเขาเองอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างจะอยากเห็นหน้าค่าตาครับ อืม เพราะงั้นเราก็ต้อง คือจริงๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนแบบว่า introvert มากเลย ไม่ค่อยชอบคุยกับคนอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาเข้าไปยื่นใบสมัครก็ต้องแบบฮึบนิดนึง แล้วก็แบบว่า friendly อ่ะ เออ คุยกับเขา อืม เขาก็โอเค เดี๋ยวดูว่าเขาจะให้ไป try out ไหม อืม อย่างวันนี้มาเดินทางมาต้องชั่วโมงกว่า นึกว่าจะแบบ เออ try out ลองทำกาแฟกาแฟอะไรหน่อยไหม ไม่ คุยก็แบบ อืม วีซ่าอะไร ทำงานได้กี่ชั่วโมงวันไหนสะดวกบ้าง คือโทรมาก็ได้มั้งแบบนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรก็ถือว่า <laughs> ให้เขาเห็นบุคลิกภาพ เออ อย่าบ่น ไอ้เจม มีงานทำก็ดีแล้ว โอเค ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะเป็นการฝากบรรยากาศสวน Botanical เนาะ เออ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง เผื่อใครมาก็แวะมาเที่ยวนะครับ เป็นที่ที่โอเคเลยอะ เออ เทสเมเนียเนี่ยบอกอีกครั้งเลยว่ามันเป็นเมืองที่ถ่ายรูปไม่ขึ้น แต่ว่าคนมาอยู่เท่านั้นนะถึงจะเห็นถึงความงามของมัน เนาะ เออ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเดินทางมาด้วย ว่า <laughs> สภาพนะครับ เออ โอเค แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเนาะ กับ Beth and James นะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบายจอดรถไว้ไกลๆนะครับ เห็นไหมสีส้มๆของหนูเอง ยังอยู่นะครับ เราก็จะแว้นคันนี้กลับเข้าเมืองกัน ไป ขี่รถดีกว่า